ท่านที่เคารพครับสารสวนชวนคิดที่ใจวันนี้ จะนำสาระน่ารู้มาฝากท่านที่เคารพ ว่าด้วยเรื่องประโยชน์ หรืออานิสงส์ ของเทียนเข้าพรรษา จะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนลองฟังข้อคิด จากกับผมดูถือเป็นการแลกเปลี่ยน ท่านรู้อย่างไร แล้วก็ผม จะฝากท่านอย่างไร เอามาแลกเปลี่ยนดู มาเริ่มต้นว่าประโยชน์ หรืออานิสงส์ของ การทำเทียนเข้าพรรษาหรือการทำบุญแห่เทียนเข้าพรรษาเนี่ย ประโยชน์ อย่างน้อยมีอยู่สามอย่างประโยชน์หรืออานิสงส์ของ เทียนเข้าพรรษาเนี่ยอย่างน้อยๆมีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ประโยชน์ ทางด้านเศรษฐกิจด้านเศรษฐกิจนี่จะไม่เน้น เพราะใครๆก็รู้ ว่า ถ้ามีการ แห่เทียนพรรษาเมื่อไรแล้วก็ เกิดการหมุนเวียนในเงิน ในท้องตลาดได้อย่างดี นะ ตั้งแต่การขายต้นเทียนการขายเทียนการขายขี้ผึ้งการขายเครื่องบูชาผ้าอาบน้ำฝน ผ้าสบงจีวร อะไรพวกเนี้ย มันจะเกิดธุรกิจหมุนเวียน นี่เรื่องของธุรกิจ ประโยชน์อันนี้ ใครๆก็ทราบธุรกิจในท้องถิ่น ดี <laughs> นี่ประการที่หนึ่งจะไม่เน้นนะครับจะไม่เน้นเพราะคนทั่วไปเขาทราบดี ประการที่สอง ประโยชน์ หรืออานิสงส์อันที่สอง ก็คือ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของ ศิลปะหัตถกรรม เรื่องประติมากรรม เทียนพรรษาเนี่ย คนที่เป็นช่างออกแบบคนที่เป็นช่างประดิษฐ์ประดอย ต้นเทียนหรือว่ารถเทียนน่ะ ท่านเหล่านั้นแสดงออกถึงความรู้ความสามารถทักษะความชำนาญในเรื่องของ ประติมากรรม ถ้าเป็นการ หล่อเทียนแล้วก็การปั้นเทียนแล้วก็ เป็นเรื่องของประติมากรรม ลวดลายต่างๆสวยงามต่างๆนั่นน่ะ เป็นเรื่องของศิลปะ เป็นเรื่องของศิลปะศิลปกรรม <laughs> เรื่องของศิลปกรรม อันนี้ มันส่งเสริมในด้านนี้ คงไม่มีใครปฏิเสธอันนี้ แสดงถึงเรื่องของ ฝีมือ ของช่างผู้ชำนาญการ ชี้บอกถึงบ้านนั้นเมืองนั้น เป็นบ้านเมืองที่เจริญ ก้าวหน้าในเรื่องของ ศิลปะหัตถกรรมเรื่องของประติมากรรม นะ บ้านไหนเมืองไหนมีช่างมีความชำนาญในเรื่องเหล่านี้ มันดังกระฉ่อนไปทั่วโลก คนต่างบ้านต่างเมือง ไกลๆได้นู่น เห็นก็ชอบ เขาอยากมาเที่ยวมาดูมาชมเลยกลายเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัว <laughs> นี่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 เรื่องของศิลปหัตถกรรมเรื่องประติมากรรมเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัว ประโยชน์ตอนนี้ก็มากมาย มันจะเกี่ยวเนื่องกันเมื่อมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเที่ยวแล้วก็ เศรษฐกิจการเงินหมุนเวียน จากต่างประเทศไหลมาบ้านเราเมืองเราก็กลายเป็นประโยชน์เรื่องของเศรษฐกิจ <laughs> เอา อันนี้เอาแค่นี้ก่อน จุดที่เป็นตัวจุดเน้นก็คือเรื่องของข้อที่สาม ประโยชน์หรือคุณค่าในแง่ของ ข้อคิดคติธรรมคติธรรมที่ได้จากต้นเทียนต้นจากรถเทียน มันมีคติธรรมมากมายแต่ขอเรียนก่อนนะว่าเรื่องของข้อคิดคติธรรมจาก เทียนพรรษาเนี่ย กับผม เพียงแต่เห็นแล้วก็ เอาภาพรวมมาแสดงให้เห็นว่า ขบวนรถแต่ละขบวนเนี่ยรถเทียนแต่ละขบวนเนี่ยมันสะท้อน ข้อคิดคติธรรมอย่างไรบ้าง ภาพต่างๆที่เห็นประติมากรรมที่เห็นนี่อาจจะตีความได้หลากหลายหลายแง่หลายมุมต่างคนก็อาจจะมีทักษะประสบการณ์ตีแตกต่างกันไป ใครจะตีคติธรรมยังไงก็ถูกท่านแหละไม่ผิดหรอกแต่ว่านี้เป็นข้อคิดคติธรรมที่กับผมมองจากขบวนรถเทียนของ เมืองอุบล ปีเนี้ยปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเมื่อวันสองวันเนี่ย ไปบันทึกภาพแต่ว่าไม่ทั้งหมดนะ ได้มาไม่ทั้งหมดหรอก <laughs> เพราะไม่ได้ไปทั้งวันไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง นะครับ ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ภาพเท่าที่บันทึกได้ก็จะเอามาสะท้อนให้ท่านเห็นว่า ขบวนรถหรือต้นเทียนต่างๆเนี่ย ผู้รู้ผู้เป็นช่างชำนาญการเนี่ย ท่าน แสดง คติธรรมอะไรบ้าง อยากจะบอกกันว่าคติธรรมที่ได้จากต้นเทียนเนี่ยมีตั้งแต่ศีลธรรมพื้นฐานไปจนถึง ขั้นเหนือโลกคือขั้นโลกุตรธรรม มาดูว่าถ้ามองในแง่คิดคติธรรมจริงๆแล้วเนี่ย มันจะแสดงคติธรรมข้อไหนบ้าง ลองดูครับ ไปดูแต่ละ ขบวนรถ สะท้อนว่า ชี้คติธรรม ในทางศาสนา อย่างไรบ้าง ติดตามดูนะครับ เทียนพรรษาชี้คติธรรมให้ชวนคิด ย้ำพินิจ คิดถึงธรรมนำสู่ใจ <laughs> เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง ถ้าใจต่ำก็เป็นได้แต่เพียงคน นี่ก็เป็นข้อคิด เบื้องต้นท่านที่เคารพครับ ชี้เห็นถึงว่า ธรรมะทำให้เกิดการพัฒนาผู้รู้ธรรมเป็นผู้เจริญ หงเหิน เชิญให้บำเพ็ญธรรมนำจาคะ ให้ลดละจากโพธิภูมินำสู่ พุทธภูมิ ผู้ที่บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์นี่ล้วนแต่ ปฏิบัติธรรมหรือบำเพ็ญธรรมเพื่อที่จะลดละ คือจาคะหมายถึงการสละ สละจากอัตตาจากตัวตนจากของตน ลดละ จากราคะโทสะโมหะ นำเข้าสู่พุทธภูมิ คือการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งจะเป็นหนทางแห่งการสิ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง นั่นคือเป้าหมายของผู้ที่บำเพ็ญตนอย่างพระโพธิสัตว์นะครับ การรักผู้อื่นนั่นคือหัวใจของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ จะต้องเป็นผู้ที่มีเมตตาแผ่เมตตาอย่างหาประมาณไม่ได้ มีความคิดที่เริ่มเห็นผู้อื่น มีทุกข์ไม่ได้ต้องเข้าไปช่วยเหลือเรียกกันว่า รักผู้อื่นยิ่งกว่าตัวเองด้วยซ้ำไปนั่นคือหัวใจของพระโพธิสัตว์ ชนเดี๋ยวก็เป็นพระเดี๋ยวก็เป็นมาร นั่นหมายถึงว่าจิตใจของผู้คน บางครั้งก็สะอาด บางครั้งก็สว่าง แต่บางครั้งก็ถูกกิเลสครอบงำถ้าถูกกิเลสครอบงำหน้าตาก็จะกลายเป็นยักษ์เป็นมาร นะครับ แต่ถ้าหากว่าถูกพระ เข้าไปปรากฏในจิตใจ ก็คือคิดดีทำดี นั่นคือพระเกิดขึ้นในจิต ลักษณะของปุถุชนเป็นเช่นนั้น นะครับ ตราบใดยังไม่เป็นพระอรหันต์ นะเดี๋ยวก็ ยิ้ม เดี๋ยวก็บึ้ง เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ นั่นคือลักษณะของปุถุชนนะครับ เรียกกันว่า ถ้าคิดดีทำดีก็เป็นพระเกิดในจิต ถ้าคิดชั่วคิดร้ายก็เป็นมารเป็นยักษ์เกิดขึ้นในจิตเพราะฉะนั้นในภาพนี้ท่านจะเห็นทั้งมีพระแล้วก็มีทั้งมารคือยักษ์นะครับ การช่วยเหลือผู้อื่นคือหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้นจะต้องช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ส่วนตัวเองนั้นเอาไว้ทีหลัง เรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก พุทธองค์ทรงช่วยชี้แนวทาง ให้สัตว์เดินสายกลางถูกต้อง ตัดราคะจืดจางจิตว่างสว่างเฮย พุทธคุณดุจกล้องส่องแจ้งสัจธรรม นั่นคือ บารมีธรรมขององค์ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์เสด็จไปถึงไหน ความสงบสุข ความร่มเย็น ก็แผ่ไปถึงที่นั่น นั่นก็หมายถึงบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้สรรพสัตว์ทุกชนิดทุกประเภทได้รับความสุขความเจริญอย่างทั่วหน้า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนี้ก็คือหลักและหัวใจของพระโพธิสัตว์ มีจิตวิญญาณในการที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า เห็นผู้ใดพ้นทุกข์ก็จะต้องคิดในการเข้าไปช่วยเหลือทุกเมื่อ โพธิสัตว์จะต้องให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์ส่วนตัวเองนั้นแม้จะลำบากก็เป็นเรื่องธรรมดา ช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์เป็นบทบาทหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ทุกยุคทุกสมัยพระโพธิสัตว์ก็จะเป็นเช่นนั้น ผู้ให้ความรักก็ย่อมได้ความรักตอบแทน ให้สิ่งใดไป ก็ย่อมได้รับสิ่งนั้น นั่นคือหลักคิดของผู้ที่ ช่วยเหลือผู้อื่น ภาพพญานาคแผ่พังพานจิตเสียน อยู่รอบๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พญานาคเจ็ดเศียรนั้น หมายถึง ธรรมะเจ็ดประการ ซึ่งเรียกกันว่าโพชฌงค์เจ็ด ได้แก่สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปิติ ปัสสัทธิ สมาธิและอุเบกขา คุณธรรมเจ็ดประการนี้ทำให้บุคคลเกิดเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้เป็นการตีความจาก พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ธรรมะทำให้เกิดการพัฒนา จากความไม่รู้กลายเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นั่นคือหลักธรรมะทำให้เกิดการพัฒนาเสด็จไปถึงไหน
พระพุทธองค์เสด็จ
ที่นั่นมีแต่ความเบิกบาน ผู้ที่หลับอยู่ก็จะเป็นผู้ตื่น ผู้ที่ไม่รู้ก็จะเป็นผู้รู้ นั่นคือบารมีธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสงเทียนดุจแสงธรรม ย่อมจะนำสัตว์โลกให้ตื่นจากหลับ นั่นหมายถึงการจุดเทียนบูชาธรรม แสดงถึง แสงสว่างเกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์โลก เมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกสงบเย็นอยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรม ธรรมเสมอแห่งแผ่นดิน นั่นหมายถึงว่า ถ้ามนุษย์ในโลกนี้ มีธรรม มีคุณธรรม มีจริยธรรม ทุกคน ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขทุกทั่วหน้า
So ladies and gentlemen, as the king of today, and visitors as today activities and festival perform theater and performance and dance and sound show. As the presenting the king of the rating is Majesty King.
สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคี ของคณะทำให้เกิดความสุข นั่นหมายความว่า ถ้าชุมชนใดสังคมใด มีความรักมีความสามัคคี มีความพร้อมเพรียงกัน ประชุมก็ประชุมพร้อมกัน ทำกิจกรรมใดก็เห็นพ้องต้องกัน ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ เมื่อเกิดความรักความสามัคคีย่อมจะนำมาซึ่งความสงบสุขในชุมชน ในสังคมนั้นๆนี่คือหลัก ประโยชน์คุณค่าของความรักความสามัคคี ยุติธรรมทำให้เกิดการเจริญเกิดการพัฒนา จากผู้ไม่รู้กลายเป็นผู้รู้ จากความโง่อย่างสัตว์ กลายเป็นผู้ฉลาดอย่างมนุษย์ นั่นคือบารมีแห่งธรรม อำนาจแห่งธรรมย่อมทำให้เกิดความเจริญทุกทั่วหน้า อำนาจแห่งธรรมทำให้คนกลายเป็นเทวดา นั่นคือ เทวธรรมได้แก่หิริและโอตตัปปะ หิริหมายถึงความละอายแก่ใจโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของการกระทำบาปทำชั่ว วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะพ้นทุกข์ได้ ต้องใช้ความภาคเพียรถึงที่สุดดุจดังเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกบรรพชา ได้บำเพ็ญเพียรอย่างแรงกล้าบำเพ็ญทุกขกิริยาแม้จะมีความ ทรมานแค่ไหนก็ทรงอดทนอดกลั้น ในที่สุดด้วยความภาคเพียรก็ทำให้พระสิทธัตถะ กลายเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงนี่คือความเพียรทำให้พ้นทุกข์ ผู้ใดมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาผู้นั้นได้ชื่อว่าพรหม พรหมสีหน้าหมายถึงเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา เกิดทีไรเป็นทุกข์ทุกที หยุดการเวียนว่ายตายเกิด คือเป้าหมายของพุทธะ เจ้าชายสิทธัตถะ ชี้มือขึ้นบนฟ้าเป้าหมายคือความเป็นพุทธะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด สิ้นสุดกันทีจากอำนาจของราคะโทสะและก็โมหะ เสียงพรหมสีหน้าก็หมายถึงเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาผู้ที่มีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานั้นคือลักษณะของผู้นำสังคมที่ดีที่สุดที่ควรจะเป็น ดอกบัว คือสัญลักษณ์ของความสะอาดบริสุทธิ์ บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาลักษณะของดอกบัวดอกบัวเกิดจากโคลนตม นั่นหมายถึงจิตแม้จะเกิดจากร่างกายที่สกปรกแต่จิตก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นจิตที่ สะอาดสงบ สมกับคำว่าพุทธะ พุทธะคือผู้สะอาดสว่างแล้วก็สงบ ท่านที่เคารพครับนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อคิดคติธรรมจากเทียนพรรษา ซึ่ง ทุกท่านสามารถที่จะพิจารณาวิเคราะห์และตีความได้ตามความคิดของแต่ท่าน ใครจะตีความยังไงก็ถูกทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากภาพนี้มันเป็นลักษณะของสากลสามารถที่จะพินิจคติธรรมได้หลายแง่หลายมุม นี่คือข้อคิดที่จิตใจเรียนฝากท่านในวันนี้ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นคติเป็นข้อคิดที่ดีก็ แชร์ฝากไปเพื่อนๆได้รับทราบทั่วกันขอบคุณทุกท่านที่ตามชมโอกาสนี้ขอบคุณครับ